สวัสดีครับ นี่คือ insight News อาร์ตเห็นใจนาฟโดนทัวร์ลง เผยชาวเน็ตขุดวาร์ปแฟนผิดหมดแทบทุกเรื่อง ยอมรับแล้วว่าไม่โสดสำหรับอาร์ต พศุตม์ บานแย้ม หลังชาวเน็ตแห่เปิดวาร์ปแฟนสาวนอกวงการ ผู้ที่อยู่ข้างๆคอย support อาร์ตมาตลอดหลายปี ซึ่งเธอนั้นชื่อว่าปุ้ย คบกันมา 6 ปีแล้ว รักครั้งนี้ไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิด เพราะคนสนิทใกล้ชิดจะรู้มาโดยตลอด และอย่ามาเรียกว่าเมีย เพราะยังไม่ได้แต่งงานกัน เรียกคนรู้ใจก็พอ ส่วนประเด็นที่เกิดขึ้นนาฟหลานสาวแพทณปภา ล่าสุดอาร์ตเปิดใจให้สัมภาษณ์ว่า เห็นใจที่นาฟโดนกระแสโจมตี เราไม่คิดว่าการที่เขามาขอทำคอนเทนต์จะกลายเป็นกระแสตีกลับ ส่วนเรื่องแฟนสาวที่โดนขุดวาร์ปนั้นอาร์ตบอกว่าทุกคนก็เข้าไปขุดหมดเลย ขุดขุดขุดว่าคนนี้เป็นใครมายังไงผิดหมดเลย ใครขุดมาผิดหมดเลย ผิดหมดทุกอย่างเลย แต่ผมไม่ได้บอกความจริงเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ ผิดหมดทุกอย่าง คนถูกต้องแต่ทุกอย่างผิดหมดเลย ผมอยู่ในวงการมา 17 ปี หลอกถามผมไม่ได้หรอก แต่เอาจริงๆ อย่าไปยุ่งเลย ผมอยากให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่แบบว่าไม่ให้เกียรติหรอหรืออะไรหรอ มันกลายเป็นว่าไม่มีพื้นที่ส่วนตัว โอเคเขาคบเราแหละ คบกันคุยกัน พอเราเลิกเขากลายเป็นด่างพร้อย เพราะเราแล้ว อธิบายง่ายๆ ดาราเปรียบเป็นคนสาธารณะถูกไหม งั้นดาราสร้างบ้านกระจกเลยไหม ทำอะไรให้เห็นหมดเลยดีไหม มันควรมีพื้นที่ที่เป็นอิฐที่บังตาให้มีพื้นที่ส่วนตัวบ้างแค่นั้นเอง ถามว่ากระแสที่เกิดขึ้นฝ่ายหญิงโอเคไหม อาร์ตบอกว่าเขาไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย เขาแค่ว่าถ้าจะไปสืบอะไรก็ให้มันจริงอะไรแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ